สวัสดีค่ะเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมบ้านทรงไทยนะคะ ใกล้โรงเรียนนายร้อยจปรเนาะตรงนี้นะคะพิกัดจะอยู่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ขนาดของที่ดินคือ 100 ตารางวา เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ แล้วก็มีบ้านเรือนไทย1หลัง แล้วก็มีห้องน้ำมีครัวนะคะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ยกแปลงเลย 2,990,000 บาท ราคานี้เจ้าของรวมโอนรวมภาษีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมบ้านและก็ที่ดินนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ ตัวถนนด้านหน้าเนี่ยค่ะ จะเป็นเส้นที่วิ่งเข้าโรงเรียนนายร้อยจปรเนาะบ้านหลังนี้ห่างจากโรงเรียนนายร้อยประมาณ 1.5 กิโลนะคะ ถนนที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาประมาณ 50 เมตร ก็จะถึงที่ดินของเรานะคะ เป็นถนนสาธารณะเขาทำไว้ว่ากว้างประมาณ 8 เมตรนะคะ ตรงเนี้ย ค่ะ ถ้ามีรถสัญจรเนี่ยมาจากโรงเรียนนายร้อยเนาะ ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ตรงด้านนี้นะคะ ตัวบ้านเรือนไทยที่เราเสนอขายคือหลังนี้นะคะ มีบ้านเลขที่เรียบร้อยนะคะ มีไฟฟ้ามีประปาส่วนภูมิภาคนะคะ แล้วก็ข้อดีของบ้านหลังนี้คือได้วิวภูเขาด้วยนะคะ เข้ามาก็มีรั้วทุกด้านเลยนะคะเนี่ย มีรั้วทำรั้วสูงไว้ทุกด้านเลย นี่ตัวรั้วนะคะทำรั้วไว้อย่างดีเลยนะคะ ด้านซ้ายมือของเหล่งนี้จะเป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นครัวไทยนะคะ ที่เจ้าของทำไว้ ห้องน้ำก็จะแบ่งเป็นโซนอาบน้ำนะคะ นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะ พื้นปูกระเบื้องไว้นะคะ แล้วก็เป็นโซนของสุขาเนาะโซนส้วมนะคะ ด้านนี้ ทำฝ้าไว้อย่างดีเนาะ ตรงโซนตรงครัวไทยนี่ที่ครัวเปิดไว้นี่ก็ปูกระเบื้องไว้นะคะ ด้านนี้ รอบบ้านนี่ก็ ยังปลูกเป็นผลไม้ได้อีกนิดหน่อยเนาะเจ้าของเขาก็ปลูกมะละกอปลูกมะม่วงไว้นะคะ ยังมีพื้นที่รถเข้ามาจอดด้านนี้นะคะแล้วก็ เราจะปลูกต้นไม้เพิ่มอีกก็ได้นะคะ ด้านล่างนะคะเจ้าของเขาปูกระเบื้องไว้ ตัวไม้ที่เจ้าของทำไว้นะคะจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้รวมๆกันก็คือ จำไม่ได้ว่าเป็นไม้อะไรบ้างนะคะแต่เจ้าของแจ้งว่าเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ปลวกไม่ขึ้นเนาะ นี่จะเป็น พื้นสูงนะคะด้านล่างก็จะลมเย็นเนาะข้อดีของบ้านทรงไทยก็คือจะได้ลมเย็นสบายเลยนะคะ นี่ก็จะปูกระเบื้องไว้หมดเลยนะคะ เราพาไปดูบนตัวบ้านกันนะคะอันนี้จะเป็นบันไดนะคะหน้าบ้านที่เจ้าของทำนะคะจะหันหน้าเป็นทิศตะวันออกนะคะ ตรงนี้ออกถนนจะเป็นทิศตะวันออกความสูงจากระดับน้ำทะเลตรงนี้15 เมตรเลยนะคะ ตัวที่ดินของเรานะคะ นี่ เหล่งลืมบอกหน้ากว้างประมาณ17 เมตรนะคะแนวยาวนะคะประมาณ21 เมตรขนาด100 ตารางวาเนาะ ก็จะเป็นบันไดขึ้นไป ประตูนี้ ที่แรกเจ้าของจะกั้นห้องข้างล่างแต่ว่ายังไม่ทันกั้นก็เลย เป็นประตูคาไว้เนาะ อันนี้เจ้าของให้เนาะเผื่อลูกค้าจะมาต่อเติมไว้อีกเนาะเป็นประตูไม้ อันนี้ขึ้นไปนะคะนี่เป็นวิวภูเขาด้านนี้นะคะ สวยงาม บนบ้านนะคะจะมี2ห้องนอนเนาะแล้วก็มีแอร์แถมให้1ตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบนบ้าน มีที่นั่งนะคะนี่ เห็นวิวเขาตอนเช้าๆทานกาแฟนะคะได้บรรยากาศเลยตรงนี้เผื่อใครทำงานอยู่ในโรงเรียนนายร้อยเนาะหรือใครชอบบรรยากาศที่โรงเรียนนายร้อยนะคะตรงนี้เหมาะเลยในโรงเรียนนายร้อยเนี่ยมีโรงพยาบาลด้วยนะคะก็ห่างจากเราแค่ 1.5 กิโลเองนะคะ เผื่อท่านไหนมีคุณพ่อคุณแม่นะคะที่เคย เรียนที่นี่ทำงานที่นี่แล้วชอบบรรยากาศที่นี่ก็ซื้อไว้ให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ทำห้องไว้ด้านล่างให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะเพราะว่าห้องน้ำจะอยู่ด้านล่างเนาะ ไปชมห้องนอนนะคะห้องแรกกัน ด้านนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่1นะคะ นี่ก็จะมีแอร์ให้นะคะ1ตัว ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พื้นไม้ นี้นะคะ แล้วก็มี ที่นั่งเล่นนะคะด้านนี้นะคะ แล้วก็ โซนพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะคะ จริงๆมันจะต่อเติมห้องน้ำต่อไปก็ได้เนาะ เนี่ยมันมีประตูด้านเนี้ยแต่เจ้าของเขา ยังไม่ได้ทำนะคะเพราะว่าเขามีบ้านหลายหลัง ตรงนี้นะคะนี่ ตรงนี้เขาไม่ได้ต่อเติมเราสามารถต่อเติมได้เลยนะคะ เพราะว่ามีพื้นที่เนาะ ไปดูห้องนอนห้องที่2กัน ห้องที่2ไม่มีแอร์นะคะเป็นห้อง เปล่าๆโล่งๆนะคะ ไซส์ก็จะเท่ากับ ห้องแรกเลยนะคะประมาณ 2.5 คูณ 3 เมตรเนาะ โดยประมาณ บรรยากาศดีนะคะ เดินทางสะดวกเลยนะคะ ตรงนี้นะคะถ้าลูกค้าวัดระยะนะคะใกล้ๆเลยก็คือโรงเรียนนายร้อยจปรเนาะห่างจากบ้านของเราก็คือ 1.5 กิโลหรือจะไปตัวเมืองนครนายกนะคะโรงพยาบาลนครนายกโลตัสนครนายกนะคะห่างจากที่ดินของเรา 10 กิโลหรือลูกค้าจะวัดระยะจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ห่างจากที่ดินของเราประมาณ 73 กิโลนะคะ ตรงนี้ก็เดินทางสะดวกสบายนะคะของกินนะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยมีตลาดเช้าเย็นมีเซเว่นซีเจนะคะมีโลตัสมีครบหมดมีนี่บิ๊กซีมีทุกอย่างให้เลือกสรรแล้วตรงนี้ก็เป็นชุมชนใหญ่ๆเลยนะคะตรงนี้ หากลูกค้านะคะสนใจบ้านเรือนไทยหลังนี้นะคะสามารถโทรหาเหล่งได้นะคะโทรมาที่เบอร์ 0915466541 หรือจะ add ไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะราคาที่เหล่งขายนะคะเป็นราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะไม่มีบวกไม่มี turn เนาะหากลูกค้าชอบก็ลองมาคุยราคาต่อรองกับเจ้าของได้เนาะมาชมแล้วก็มาต่อรองกันหน้างานเลยนะคะบ้านหลังนี้ไม่ส่งพิกัดให้นะคะถ้าจะชมขออนุญาตนัดชมล่วงหน้า1วันนะคะโทรมาเลยนะคะหรือว่าทักไลน์มาสอบถามได้นะคะ หากลูกค้าชอบคลิปนี้นะคะเหล่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เหล่งด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ